ประกาศห้ามชุมนุมมั่วสุมรับเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนี้ฝ่าฝืนเจอคุก ก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ออกข้อกำหนดผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 โดยกำหนดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว 17 จังหวัดเพื่อรองรับการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนโดยประกาศลงราชกิจจานุเบกษาไปแล้วก็ตามแต่ในส่วนมาตรการห้ามชุมนุมมั่วสุมล่าสุดราชกิจจานุเบกษาได้ออกมาตรการห้ามชุมนุมมั่วสุม รับการเปิดประเทศมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องการห้ามชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ฉบับที่ 13 โดยเนื้อหาระบุถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการฟื้นฟูประเทศเพื่อประโยชน์ด้านการใช้ชีวิตความเป็นอยู่และด้านเศรษฐกิจแก่ประชาชนเห็นควรให้มีการเปิดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศได้มากขึ้น อันจะเป็นประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจและการจ้างงานในภาพรวมของประเทศ รัฐบาลจึงเตรียมความพร้อมโดยประสานความร่วมมือกับประเทศต้นทางและบูรณาการการทำงานของพนักงานเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนในการกำหนดมาตรการรองรับเพื่อให้การปฏิบัติตามมาตรการต่างๆภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบควบคู่กับการกำหนดมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดให้กับประชาชนมีความปลอดภัยรวมทั้งสร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติและประชาชนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ โดยเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษามีสำคัญด้วยกัน 4 ข้อ คือ 1. ให้ยกเลิกประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องการห้ามชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ลงวันที่ 30 กันยายน 2564 และประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องการห้ามชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ลงวันที่ 18 ตุลาคม 2564 2. ห้ามไม่ให้การมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคโดยการกระทำอันเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนหรือการกลั่นแกล้งเพื่อแพร่โรคณที่ใดทั่วราชอาณาจักร 3. ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีการเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ที่มีการประกาศคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมพื้นที่เฝ้าระวังสูงพื้นที่เฝ้าระวังเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่หรือกิจกรรมได้รับการยกเว้นโดยให้ดำเนินการตามข้อกำหนดฉบับที่ 30 ลงวันที่ 1 สิงหาคม 2564 และข้อกำหนดฉบับที่ 35 ลงวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ทั้งนี้ในเรื่องมาตรการควบคุมแบบบูรณาการสำหรับพื้นที่สูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม พื้นที่เฝ้าระวังสูง พื้นที่เฝ้าระวัง ให้ดำเนินการตามข้อกำหนดฉบับที่ 35 ลงวันที่ 15 ตุลาคม 2564 4 ในพื้นที่ที่มีประกาศหรือคำสั่งกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม พื้นที่เฝ้าระวังสูง พื้นที่เฝ้าระวังที่ได้มีการประกาศหรือคำสั่งกำหนดให้เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีการเสี่ยงต่อการแพร่โรค เว้นแต่กรณีที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน หรือกิจกรรมที่ได้รับการยกเว้น โดยให้ดำเนินการตามข้อกำหนดฉบับที่ 30 ลงวันที่ 1 สิงหาคม 2564 และข้อกำหนดฉบับที่ 36 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ทั้งนี้ในเรื่องของมาตรการควบคุมแบบบูรณาการสำหรับพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว ให้ดำเนินการตามข้อกำหนดฉบับที่ 36 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2564 หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประกาศนี้ต้องได้รับโทษตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีที่มีการออกข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับใหม่ ให้ประกาศฉบับนี้ยังคงใช้บังคับได้ต่อไปเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับข้อกำหนดฉบับใหม่ดังกล่าว ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 28 ตุลาคม 2564 พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด หัวหน้ารับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ